ตอนนี้นะคะอยู่ ที่มอธนาคารและนี่คือตึกชมรม เห็นไหมข้างหลังเราเองทุกคน มันมองไม่เห็นเลยอะ <laughs>
ดีค่ะทุกคน กลับมากับ vlog ตามใจกวางกับKwangKwang's Time นะคะ เอ๊ ก็วันนี้จะไปที่มอ ไม่ได้ไปเรียน ก็ลงงานครั้งแรกในฐานะ KU Chorus นะคะ หลังจากที่ออดิชั่นผ่านเข้ามาแล้ว เย้ ได้ลงงานสักที ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ มอเลยก็ได้มั้ง ไปกันเลย เย้
ตอนนี้นะคะอยู่ ที่มอธนาคารและนี่คือตึกชมรม เห็นไหมข้างหลังเราเองทุกคน นี่ตึกนี้ ตึกนี้ ใช่ ก็ถึงแล้วทุกคน ตอนนี้ 8:40 <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่ 35 โอ้ย 8:35 ค่ะทุกคน เขานัดไว้ 9 โมง แล้วดูสภาพหัวตอนนี้ก็คือไปแล้ว ก็คือวิ่ง วิ่งแบบวิ่งสุดขีดเลยค่ะ ถึงแล้ว ถึงแล้วทุกคน ถึงแล้วกำลังเดินขึ้นไป มีใครมายังนะ น่าจะมีแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราเข้าห้องชมรมกันนะคะ
ตอนนี้กำลังจะเดินไป อาคารที่จะเป็นโรงงานนะคะ ก็มีเพื่อนๆติดอยู่ข้างหลังพี่น่าจะมีพี่ๆด้วยมั้ง ใช่ ต้องไอ้นี่ ไปเดินทางวิบากอีกแล้ว อึ๊บ ปั๊บ ตอนนี้ก็คือที่ทำผมมาก็คือเป็น ที่ผมให้มันเข้ากับหน้า แต่ว่ามันก็มีบางส่วนที่ยังไม่เข้านะคะ ก็ช่างแม่งค่ะ <laughs> ตื่นเต้นนิดหน่อยว่างานแรกที่ไปลงก็ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ เหมือนโหยหาส่วนหนึ่งด้วย เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่ตึกที่จะไปโรงงานกันเลยนะคะ บาย ตอนนี้นะคะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่อาคารสารนิเทศ 50 ปีม.เกษตรนะคะ มาถึงสถานที่ลงงานแล้ว งานจะเริ่มประมาณ 11 โมง ตอนนี้ 10 โมง 5 นาที ไม่ใช่ 10 โมง 10 นาทีค่ะ ก็เดี๋ยวก็ ไปรอลงงานนะคะ ก็อาจจะแบบ ปุ๊บหายไปเลย เจอกันอีกทีตอนลงงานเสร็จแล้วเดินกลับไปที่ชมรมนะคะทุกคน ไปแล้ว เดี๋ยวมาใหม่ ทุกคนคะ ทุกคนคะ จบงานแล้วค่ะ เสร็จแล้วเย่ <laughs> คือแบบว่าตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก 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 ถึงมากที่สุดเลยค่ะ โอ้โห ก็คือแบบว่า เมื่อกี้ก็คือขึ้นไปบนเวทีปุ๊บหน้าอธิการ อยู่ตรงหน้าอธิการเลยแบบ <laughs> ก็กำลังจะไปกินข้าวนะคะ กำลังจะไปกินข้าว กำลังจะไปกินข้าว แล้วก็กำลังจะไปกินข้าวค่ะ ไปที่บาร์ใหม่กัน ก็จบแล้วสำหรับงานวันนี้นะคะ เย่ งานแรกของเราผ่านไปได้ด้วยดีแหละ ว้าวกลับมาตอนมืดได้ไงเนี่ย 1 ทุ่ม 9 นาทีประมาณนี้ ก็กำลังจะกลับบ้านนะคะทุกคน คือตอนบ่ายไม่มีอะไรเลยก็เลยไม่ได้ถ่ายมานะคะ ก็จบแล้วสำหรับวันนี้ที่มามอมาโรงงาน มาซ้อมด้วย ก็ มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย